ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเครื่องโทรศัพท์ Yealink นะครับ ซึ่งใช้ระบบตู้สาขา 3cx นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นหัวข้อ PBX phonebook นะครับ ก็คือเบอร์ติดต่อภายในบริษัทของเรานะครับ หรือว่าเบอร์ติดต่อสมุดโทรศัพท์ของระบบบริษัทเรานะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ จะได้มองเห็นภาพชัดเจนขึ้นนะครับ อันดับแรกตรงนี้จะเป็น soft key นะครับ ให้เรากดปุ่มที่ 2 นะครับ มีคำว่า 3x PB นะครับก็คือ phonebook กดเข้าไปครับ ทีนี้พอเราเห็น phonebook ใช่ไหมครับ เรากด enter หนึ่งครั้งครับปึ๊บกดตรงนี้ก็ได้นะครับ enter หรือกดตรงปุ่มเมื่อกี้ก็ได้นะครับ ที่ soft key เมื่อกี้จะมีคำว่า enter อยู่ ทีนี้เราสังเกตว่าเราจะมี
นะซื้อข้าวเปล่า
เบอร์ภายในต่างๆเยอะแยะเลยนะครับ เราเลื่อนหาเบอร์ที่ต้องการโทรนะครับ อันนี้คือเบอร์ที่ผมตั้งไว้ใน phonebook นะครับ เมื่อเราเจอเบอร์แล้วใช่ไหมครับ
กูก็ไม่รู้กินอะไร ช่างแม่งไม่กินก็ได้ ไม่เอา
นะผมลองโทรหาทีม support นะครับ ลองกด call ครับผม ผมลองโทรหานะครับ
พี่นั่งดูไอ้คนเนี้ยที่มันไลฟ์อะนะ มันคุ้มเลยนะเว้ย มันรับมาละ25,000 30,000ใช่ไหม
นะครับปลายทางก็ได้ยินเสียงนะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไปเลย
รับ
มารับรับรับ
ครับเมื่ออันนี้คือจะเป็นวิธีการแนะนำนะครับ ลองรับสายเลยปลายทางรับสายแล้วนะครับ เราก็สามารถเรียกสายจาก phonebook ได้เหมือนกันนะครับผม ครับ อันนี้ผมแนะนำประมาณนี้นะครับ การใช้งาน phonebook นะครับ สวัสดีครับ